หลายคนเนี่ยรู้สึกช็อกวงการบันเทิงมาก
อา
สำหรับคุณซันนี่ยูโฟร์ที่แบบว่ามีการเสียชีวิตอย่างกระทันหันนะคุณผู้ชม
ค่ะ
และทีนี้ก็มีหลายคนกำลังคิดว่าเอ่อสุนัขของคุณซันนี่ยูโฟร์เนี่ย
น้องหมา สอง ตัวใช่ไหม?
ใช่จะเป็นยังไงต่อไป
อืม
มีใครจะเข้าไปช่วยเหลือหรือไม่
ค่ะ
ล่าสุดค่ะคุณเก๋ชลดาก็มีการแบบว่าเข้าไปช่วยเหลือ
อา มูลนิธิของเธอใช่ไหม?
ใช่มูลนิธิ The Voice ก็มีการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยรับมาดูแลแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีการออกมาโพสต์ด้วยนะคะผ่าน Instagram บอกว่าพี่คะพี่ซันนี่นี่ก็เป็นสิ่งที่เราอะทำให้พี่ได้ พี่ไม่ต้องห่วงน้องๆนะคะ
ค่ะ
พักผ่อนให้สบาย เก๋แล้วก็ทีมงานมูลนิธิ The Voice เนี่ยจะดูแลเขาอย่างดี ให้สมกับความรักที่พี่เนี่ยมีให้เขาทั้งคู่ ก็คือทั้งน้องริชชี่ที่เป็นไซบีเรียนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็น้องมันนี่ที่เป็นพันธุ์ไทย มาอยู่ในความดูแลของเราแล้วนะคะ เก๋จะรอการติดต่อจากครอบครัวพี่มีอะไรคืบหน้าก็รออัปเดตได้ที่ทาง ไอ จี Facebook หรือว่า ไลน์ ของมูลนิธิ The Voice ได้เลยค่ะ
เนี่ยดูสิ ไซบีเรียนน่ารักมาก ๆ เลย
ใช่ หลายคนก็เป็นห่วงไงว่าน้องน้องมันนี่
อืม
แล้วก็น้องอะไรนะ
ริชชี่
น้องริชชี่เนี่ยจะแบบว่าเป็นยังไงเพราะว่าน้องสุนัขเนาะ
ค่ะ อืมเพราะว่าต้องบอกก่อน ถ้าเป็นหมาบ้านเนี่ย น้องเนี่ยจะต้องแบบ คือเขาหากินเองไม่เป็นเนาะ ต้องมีคนดูแล
เพราะว่าดูแลมาโดยตลอดไง
ใช่ค่ะอืม
ก็เป็นว่าสบายใจได้นะคุณผู้ชม คุณเก๋ชลดาเนี่ยก็คือรับไปดูแลแล้วล่ะ
ค่ะ อืม
ทางนี้ก็เอาเป็นว่าโชคดีแบบเขาอะไรอะโล่งใจ โล่งใจที่ว่าน้องมีคนดูแลแล้วนะคะ
ค่ะ